ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ ออกมางานประจำครับพี่น้องครับ มาระวังชี้แนวเขตนะครับ เพื่อออกโฉนดให้กับวัดราษฎร์นิคมครับพี่น้องครับ บ้านหนองไหนะครับ อำเภอเชียงยืนครับพี่น้องครับ ตอนนี้กะเพิ่นระวังเขตไปแล้ว มีจักใบก็พ่อผู้ใหญ่
โอ้ หลาย มันนั่น เพิ่นให้มาแต่ดึกดำบรรพ์ ความรู้สึกอ้าย อ้ายนึกว่าเพิ่นโอนให้กันเรียบ อันนั้นอยู่ในเขตเดียวกันแล้ว
เออ หนังสือที่ดินสมัยตะกี้นี่ กรมการศาสนากัน มันบ่คือเดี๋ยวนี้เด้ มันคนละอย่างกันครับ ที่เห็นเด้ เห็นวัดเก่าๆ ซั่นดอก ครับ กรมที่ดินเก่าน่ะ ที่เพิ่นเฮ็ดขึ้น ก็เป็นวัดเก่า หลวงพ่อครับ หลวงพ่อเจ้าอาวาสครับ อันนี้รังวัดแปลงหนึ่งก่อนเนาะครับ เพิ่นจักแปลงก่อน เพิ่นไปขอไปจักแปลงบุ
อันมันก็คือแปลงของยายเราเลี้ยงนี่ล่ะ กับที่ว่าแปลงนี่ล่ะ ก็ว่าของยายสดา หันตัวเนาะ มันจะได้โอนเข้ามาใส่วัดแล้ว ต้องจะได้โอนเป็นวัดนะ
หลักฐานเขาเจ้า
มันจะได้โอนก็เป็น
พูนทั้งหลักฐานพุ่นไปเบิ่ง
มันต้องเป็น
จักแปลง
เฮ็ดเป็นโฉนดวัดก่อน ใบหนึ่งก่อน
แม่นๆ
ครับ แปลว่าเป็นโฉนดวัดใบหนึ่งแล้ว วัดจั่งมารับอีกใบหนึ่งเด้อครับ
แม่น เดี๋ยวนี้
เพราะว่ามันยังบ่ทันได้มีโฉนดวัดจักจักอัน
แม่น
หม่องสร้างวัด มันก็เลยบ่มีหม่อง เขาเอิ้นว่าอิหยังก่อน ยังบ่ทันมีหม่องรับแหม
แม่น
เออ นะครับ
ผู้ซื้อใหม่นี่สิโอนเข้ามาทางวัด
ครับ
มันเลยโอนบ่ได้บัดนี้ เพราะว่าทางวัดบ่ทันมีใบ
แม่น
นี่ล่ะเลยคากันอยู่ล่ะผมเลยเรียนกับผู้ใหญ่บ้านอยู่นั่น
คากันอยู่
นี่ล่ะปัญหาของมัน
นั่นล่ะ ลูกก็เห็นออกมาตั้งแต่ระวังตอนอันชี้แนวตอนนั้น อิหยังก็ซื้อขายกันเนาะ
แม่น
ตะกี้ยังบ่ทันได้คูนดิน
เมรุ
เออ เมรุยังบ่ทันได้ตั้งตอนนั้น
ที่มันมีฮอดนี่หนึ่ง มันมีไปนี่ซื่อ แต่ว่าตัวเมรุบ่ทันได้เฮ็ด
ครับ จ้า
ที่ยายเราเลี้ยงนี่มันก็เป็นนี่ล่ะ ไปนี่ละ ฝ่ายนี่ละ ว่าตกลงซื้อกันละ ซื้อกันแล้วก็เลยบ่ได้โอน เพิ่นก็บ่ทันได้โอนเป็นที่ เป็นชื่อเพิ่นอยู่ บ่ทันโอนเข้ามา มันโอนเข้าบ่ได้ก็เพราะว่าที่วัดบ่มีนี่ล่ะ พอมันนั่นน่ะ
ครับ
นี่ล่ะ นี่ของยายวันดีก็โอนแล้ว โอนแล้วก็เอาเข้ามาได้ กันย้อนว่ามันบ่มีใบวัดบ่ทันมีนี่ล่ะ
เออ อันนี้ก็เป็นความรู้หนึ่งเด้พ่อ
ฮะ
ความรู้หนึ่งที่ ก็สิอยาก ใจจริงก็อยากอบรมอยู่ อบรมคณะสงฆ์ในลักษณะแบบนี้แหมครับหลวงพ่อ ว่าในกรณีเนี่ย จังหวัดหลวงพ่อเนี่ยบ่มีโฉนดมาก่อน
แม่น
บาดนี้สิอยากซื้อที่ข้างๆ มันซื้อต่อบ่ได้ ซื้อได้อยู่ แต่ว่ามันหาหม่องโอนลงบ่ได้แหม หาเจ้าของรับ เจ้าภาพรับบ่ได้นั่นแหม หาเจ้าของบ่ได้แหม เพราะว่าในเมื่อว่าหม่องรับบ่มีแหม
แม่น
นะครับ
แล้วเฮาบ่ทันมีใบนะ
เออ
มันเลยลงบ่ได้
นี่ล่ะที่ว่ารวมโฉนดยังบ่ทันได้ เพราะว่ายังเป็นชื่อเพิ่นอยู่ จนกว่าสิขึ้นก่อนครับ
แม่น
ขึ้นตัวนี้เป็นโฉนดเสร็จขึ้นตัวนี้เป็นที่ธรณีสงฆ์เสร็จนะครับ
ครับ
ที่คนละแปลงก็บ่มีปัญหาดอกครับ
ครับ
เนาะ
แต่ว่า
เพราะที่วัดคือเก่า
คือว่าไอ้เดี๋ยวนี้เฮ็ดเป็นใบวัดออกมาซะเกินแม่นบ่
แม่นครับ
เป็นใบวัดออกมาเรียบร้อยแล้ว ผู้ข้างเคียงจั่งสิโอนเข้ามาได้
แม่นครับ
อ๋อ บาดนี้ผู้นี้ก็โอนเป็นของเพิ่นแล้ว เพิ่นสิโอนเข้ามาเป็นวัดได้
ครับหลวงพ่อจั่งสิไปเซ็นรับอีกเทื่อหนึ่ง
อ๋อ
เซ็นรับอันโฉนดใบนี้ที่ แล้วก็ขึ้นเป็นที่ธรณีสงฆ์วัด นี่ครับ วัดราษฎร์นิคม วงเล็บวัดราษฎร์นิคม แต่ว่าสิสลักว่าเป็นที่ธรณีสงฆ์ แต่ว่าที่โฉนดที่สิออกนี่คือเป็นที่วัด ต่างกันเด้ครับ ที่ธรณีสงฆ์คือเป็นลูกของวัดไหม เป็นที่ลูกของวัดเป็นบริวารของวัด
แม่น
สมมติว่าที่ธรณีสงฆ์อยู่พู้นที่วัด เป็นของวัดนี่
ครับ
เป็นที่ดอนปู่ตาล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาขึ้นเป็นที่สาธารณะเหมือน อบต. เทศบาล แต่ที่นี่มันมีบางที่ที่ยังเป็นปักเป็นที่ธรณีสงฆ์อยู่นะครับ ก็ต้องขึ้นเป็นของวัดนี่ ถ้าอยู่ในหมู่บ้านนี่ไหมครับ
ก็อยู่ในหมู่บ้านนี่
ครับ ก็เอิ้นที่วัด เอาที่ธรณีสงฆ์นี่ล่ะ อยู่พุ้นน่ะ ของวัดเนี่ย ก็แล้วแต่สิเช่าเฮ็ดหยังแหล้ว ก็เว้ากันเองระหว่างเจ้าอาวาสกับทางไทบ้าน ทางผู้เช่าจั่งซี้แหมครับ
ครับ
เสียค่าเช่า แต่ว่าเงินก็เอาเข้าวัดจั่งซี้แหมครับ เป็นจั่งซั้น ระเบียบ
บาดนี้เข้าใจแล้วบาดนี้เนาะ
ครับ
เพราะว่าแต่ก่อนมันบ่ทันมีใบวัดก็เลยเว้าบ่ได้กันนี่ล่ะ บาดนี้เข้าใจแล้ว
ครับ
มันต้องเป็นใบวัดเรียบร้อยซะก่อนเนาะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ต้องเป็นใบเจ้าของก่อน
ครับ
จั่งสิเป็นเจ้าของ จั่งสิไปรับใบอื่นได้เด้ <laughs>
ถูกต้อง ถูกต้อง
คันบ่มีเจ้าของรับ เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่มี มันลอยโตอยู่แหมครับ
<laughs>
เพราะว่าตัวนี้ก็บ่ฮู้ว่าเป็นของวัดบ่
แม่น
เออ
มันต้องเป็นใบวัด
วัดมาสร้างอยู่แล้ว แต่ว่าบ่ทันได้ออกว่าเป็นของวัดแหม ก็บ่ทันได้เป็นที่วัดเด้ <laughs> จั่งซี้นะครับ
เป็นผู้ใหญ่บ้านมาจักว่าจักสมัยเนาะไปก็ได้
ครับ
ก็สิแล่นเรื่องก็บ่แล่น ก็บ่เคยแล่นจักเทื่อ เลยกับกำนันศักดิ์เลยมาคุยกัน เฮาสิแล่นใบวัดซะ ก็แล่นชั่วคราว ผู้ใหญ่ศักดิ์ก็ได้พาแล่น ก็ชั่วคราวไปแล้วก็บ่นำน่ะนะ ก็แล้วไป บาดนี้ผู้ใหญ่ป่องมาเป็นปึ๊บ เลยคุยกัน พ่อก็เป็นทายกเนาะ
ครับผมครับ
บาดนี้ก็คุยกันกับผู้ใหญ่ป่องว่า เฮาต้องแล่นให้มาเป็นใบวัดซะเกินเปียง ที่ก็ซื้อมาหลายหม่องแล้ว จั่งซี้มันสิจั่งใด คันบ่มีใบมันก็เข้าบ่ได้ ก็เว้ากันอยู่ดอกว่า
ครับ
บาดนี้จั่งฮู้จักรายละเอียดคักบาดนี้ว่า <laughs> เป็นใบวัดซะก่อน ทางนี้จั่งสิเข้าได้จั่งซี้
ครับ
เข้าใจแล้ว บาดนี้ที่ของยายสดานี่ก็ต้องโอนเป็นของเพิ่นแม่นบ่
โอนเป็นที่ธรณีสงฆ์ แต่ว่าวงเล็บว่าวัด
อ๋อ
ราษฎร์นิคม แต่ว่าขึ้นต้นที่เป็นที่ธรณีสงฆ์
ครับ
ครับ
แต่ว่า
แต่เป็นลูก ให้เข้าใจว่าเป็นลูกของที่วัดนี้เด้บาดนี้
แต่ว่ายายบ่ยัง ลูกเพิ่นก็แทนได้เนาะ
จริงๆ แล้วนี่ แต่อยู่ในสัญญาซื้อขายแล้ว น่าที่ได้ เพราะว่าหยัง ที่ดินเพิ่นก็แนะนำแล้วครับ เพราะว่าเรื่องทั้งหมดทั้งปวงแล้ว ผู้ใหญ่บ้านน่าที่รู้แล้วล่ะ รู้แต่ตอนสัญญาซื้อขาย เพราะว่าชี้ระวังไว้แล้วเด้
ครับ
ชี้ไว้แล้วเด้ตอนนั้นครับ แบ่งขายแล้วเด้ ครับ บัดนี้บ่รู้ว่าสิขายให้ไผบาดนี้ เพราะว่าที่วัดก็ยังบ่ทันได้สามารถรับได้ แม่นครับ ตอนนั้นขึ้นไว้ให้ผู้ใดครับ ตอนแบ่งขายอะ
โอ้ เพิ่นได้ขึ้นไป
ยายดวงเดือน
ยังเป็นคือของแม่ดวงเดือนอยู่
โอ้ เป็นยายวันดี
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ
เป็นชื่อยายวันดีอยู่เด้
แต่ว่ามันมีสัญญาซื้อขายอยู่แม่นบ่ครับ
ยายเดือน ยายเดือน
มี
นั่นแหละ นั่นแหละ ก็ลาวได้ขายให้แล้ว ลาวก็บ่เอาคืนดอก ผู้ใดเอาคืนก็คอโต แม่นบ่ครับ
แม่นๆ
เป็นบาปเป็นกรรม
คืนบ่ได้ดอก
อย่าจะเป็นคือจั่งวัดบ้านผมอยู่ทางพุ้น สร้างเป็นโบสถ์ไปแฮงแล้ว เงินก็เอาไปกินหมดแล้ว สัญญาหมู่เจ้าบ่ได้เฮ็ดกับข้อยเด้ล่ะ สัญญาปากว่าซั่น คุมื้อนี่ก็ปากบิดปากเบี้ยว
อยากได้คืนมันเถาะ
ครับ
เอ้า เพิ่นให้คืนบ่หั่น
สิได้คืนจั่งใด ปากบิดปากเบี้ยว คนก็ใหญ่อยู่ เพราะมันนั่น เอาไปทำแม่เทิงอันโบสถ์น่ะ ครับ เทิงโบสถ์เอาไปทำแม่ซั่นล่ะ อันนี้ก็เว้าในกรณีศึกษาให้ฟังแหมครับ
ครับ ครับ
เป็นเคสที่อยู่บ้านนั่นล่ะ
คือว่าล่ะ คนมันบ่รู้ นี่เนาะ
มันเป็นบาปเป็นกรรมอยู่เด้ครับ ครับ แต่ว่าเห็นมาชี้แนวเขตจั่งซี้ ผมก็ดีใจแล้วล่ะ อุ่นใจแล้วล่ะว่านี่ แทนนะ เป็นเจ้าหน้าที่ก็ฮู้จัก รู้สึกว่าดีใจแทนนะครับ มาเฮ็ด มาเห็นว่าเฮ็ดได้ เอ้า ได้อีหลีตั๋วนี่แหม เพราะว่าเฮาเข้าไปจั่งซี้ก็ เจ้าหน้าที่ที่ดินเพิ่นก็ เฮาไปประสานงานก็เป็นลื่นไปเลยแหม มันก็บ่ได้ติดบ่ได้ขัดหยังแหม เออ
เพราะว่ามีใบแล้ว
ครับ เพิ่นไปชี้ทางใดล่ะบัดนี้หลวงพ่อ โอ้ ทางในบ้าน โอ้ เจ้าหน้าที่เพิ่นไประวังแนวเขตทางโซนทางไหนบุ พุ้น ได้ยินแต่เสียงครับพี่น้อง เป็นผู้ใหญ่บ้านครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นไประวัง ทางไหนล่ะพี่ผู้ใหญ่ อยู่ทางไหนล่ะ <laughs> ลงไปแก่ ลงไปแก่ทางนั้นอยู่ติ <laughs> เออ บ่เป็นหยังครับ ว่าแต่เพิ่นก็ต้องหาล่ะเนาะ พี่น้อง หาหลักแดนหลักเขตที่ข้างเคียง ซึ่งเพิ่นได้ออกนะครับ โอ้ มีหลายแก่พี่น้อง ฮกอยู่ อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวถ่ายลงคลิปอีก ให้เบิ่งเรื่อยๆ เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ พูน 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 เสีย เห็นเจ้าหน้าที่ อ๋อ นี่ เจ้าหน้าที่กับ อสม. อบต. ครับ โอ้ ขออนุญาตหลายๆ เด้อ พี่น้องเอ้ย
อุ้ย หลวมอยู่
นะครับ โอ้ ขออนุญาตหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้องครับ เจ้าหน้าที่ที่สร้างรังวัดเพิ่น เพิ่นมารังวัดครับ เขตของวัด หมู่พ่อหมู่แม่มาซอยเบิ่งเขต เบิ่งที่ทางของวัดนะครับ ร่วมกัน ระหว่างเจ้าหน้าที่รังวัดครับพี่น้องครับ วัดราษฎร์นิคม บ้านหนองไห อำเภอเชียงยืนครับ คลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ